สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับมีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปดูการเปิดกาชาของผมฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับเราไปดูตัวอย่างของนักเตะที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับตู้ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นำทีมมาโดย espadas ผู้รักษาประตูสุดเก่งนะครับ ต่อมานะครับก็คือซารากอซ่านะครับ ต่อมาก็คือซอเรสนะครับตู้นี้เหมือนเดิมนะครับห้า step สองร้อยยี่สิบ Dream Ball การันตี เอส เอส อาร์ ที่ step ที่สามและการันตี เอส เอส อาร์ ตัวใหม่หน้าตู้อีกหนึ่งตัวใน step ที่ห้านะครับผมอยากได้ espadas มากมาดูกันครับเพื่อนๆ ไปดูกันที่ step ที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลยสงสัยจะเกลือนะครับ
Oh no!
ข้ามเลยละกันเพื่อนๆ มาต่อกันที่ multi ที่สอง step ที่สองกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหผู้ห้าอันนะครับมาลุ้นกันดีกว่าครับ ว้าวแบบนี้มาแน่นอนเลยหรือเปล่ามาดูกันครับ แน่นอนครับมาแล้วหนึ่งครับ หน้าตู้มาเลยดีกว่าไหม โอ้หน้าตู้มาครับ espadas มาเลยละกัน multi นี้ espadas yes โอ้โห espadas มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เพราะว่าผมอยากได้แค่ espadas เท่านั้นนะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน